สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เบิ่งๆ ครับพี่น้อง ผมสิพาเบิ่ง ได้ผักหอมครับ บ้านๆ เลย หัวตะไคร้ เบิ่งครับ ปลาครับพี่น้อง มีปลาไหลครับ ปลาช่อนนาครับ ปลาค่อบ้านๆ นะแม่ครับพี่น้อง เพิ่นไปสาปลา เพิ่นไปซิดเบ็ดมาครับพี่น้อง เทิงปลาไหลนี่ก็สาปลามาครับพี่น้อง อู้ย พุ้นนะ <laughs> สวัสดีเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศรอบบ้านครับเนาะ บ้านผมก็อยู่ติดกับหนองบ้านนะครับ หนองสระน้ำประจำหมู่บ้านครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อสี่ตัวครับพี่น้อง กำลังเป็นตาต้มแซ่บ กำลังเป็นตาอ่อมแซ่บ กำลังเป็นตาหมกแซ่บครับพี่น้อง ได้ปลาไหลมาสองตัวครับ วิถีอีสานบ้านนาครับพี่น้อง นึ่งข้าวครับพี่น้อง นึ่งข้าวนี่แหละครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ <laughs> พอท่านได้เฮ็ดเป็นตากินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นการเฮ็ดหมกปลาครับพี่น้อง มาครับ บัดนี้ครัวอีสานบ้านนาครับพี่น้อง ตะไคร้สามหัวแล้วครับ เฮาก็หาเอานำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละครับเนาะ ปลูกไว้เพื่อยามนั้นเฮาก็เก็บมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นตะไคร้หัวข่าเนาะครับเนาะ ต้นผักบัวต้นผักหอมหมู่นี้ครับ ก็เก็บมา พริกแห้งหมู่นี้แหละครับ ใส่กันลงไป เฮ็ดเอาเลือกเอาตามใจชอบเนาะครับเนาะ อันนี่แหละครับ ผักบัวเนาะ ผักบัวต้นหอมบ้านเฮานี่ก็สิเป็นแบบว่าใบก็สิเหลืองจักหน่อยครับ เพราะว่าอาจจะเป็นนำตามฤดูกาลมันนะครับเนาะ เอาสไตล์บ้านๆ เลยครับ พริกแห้งก็ใส่ตามจำนวนที่เฮาต้องการเนาะครับเนาะ บ่ได้กำหนดว่าใส่หลายใส่น้อยครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิกินเผ็ดนำบ่ได้จักหน่อย บางคนเพิ่นก็มักเผ็ด ก็เฮาใส่กะปริมาณเอาเนาะครับเนาะ ตะไคร้ก็ใส่ลงไป หั่นลงไปครับ นะ ตำให้เข้ากันครับพี่น้อง ชีวิตสไตล์อีสานบ้านนา มันบ่มีอิหยังยุ่งยากดอกครับ การเฮ็ดแนวกินครับ น้ำปลาลงปลาร้านะครับ ผงชูรสชูรสก็เฮ็ดไปครับพี่น้อง มันบ่ได้มีเครื่องปรุงหยังหลายแล้วครับ มื้อนี้สิหมกปลาอ่อมปลาแล้วครับ ปลาไหลก็มีครับพี่น้อง มุ่น ก็เฮาก็เติมลงไปคือเก่าแล้วครับเนาะ เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปนำ แล้วก็พริกกับตะไคร้ที่ตำก็ใส่ลงไปธรรมดานี่แหละครับ บ่มีหยังหลายดอกครับ เฮ็ดสไตล์บ้านๆ เฮ็ดสไตล์อีสานบ้านนา มันก็แซ่บพอเฮาล่ะครับเนาะ ก็แซ่บสไตล์บ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับ เนี่ยปลาก็เริ่มนี่แหละครับ จะฟ้าวให้ปลาสุกเด้อครับเด้อ คนปลาให้อย่าฟ้าวให้ปลาสุกครับพี่น้อง หลานผมก็อยากคุยนำ หลานผมก็ฮ้องอยู่ใกล้ๆ หลังๆ นี่แหละครับ <laughs> หลานมาเล่นนำครับตอนนี้ครับนี่ สไตล์อีสานมัน เอ้า แม่นอีหยังเนาะนั่น กะต่ากับไหคือไปตั้งจอรออยู่นั่น <laughs> ผู้ใดไปตั้งกะต่ากับอันไหไว้นำกันพี่น้องเอ้ยครับเนาะ เฮาก็ค่อยๆ คนไปพี่น้อง ช่วงนี้เฮาอย่าฟ้าวใส่ผักก็ได้ หรือว่าผู้ใดสิโคเล่ผักกับเนื้อปลากับเครื่องปรุงใส่กันแล้วจั่งไปหมกก็ได้ครับ ตามสไตล์สะดวกเนาะครับเนาะ ผมสิใส่จั่งซี้ก่อนครับ ลูกโดดพะนะครับ มีกับคนมักลูกโดดเนาะครับเนาะ นี่ใบผักอีตู่กะผักอีตู่แบบอีสานอีสานครับ ใบหยิกๆ งอๆ ครับพี่น้อง ใบแบบว่า บ้านอีสานผมว่าบ้านว่ามันใบแบบว่า มันบ่พอน้ำจังซี่แหมครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ใส่บักพริกลูกโดดลงไป เพิ่นก็มักหลาย อันผู้มักลูกโดดนี่เนาะครับเนาะ แซ่บดีล่ะครับพี่น้อง นี่สไตล์อีสานบ้านนา เอาผักบัวครับ ผักหอมนี่แหละครับ หยุมลงไปเลยครับ แล้วแต่เฮามักครับพี่น้อง แล้วแต่เฮาชอบเด้อครับเด้อ ผักนี่ใส่หลายก็ได้หลาย ใส่น้อยก็ได้น้อย แซ่บน้อย <laughs> ครับ ใส่พอใจเลยครับเนาะ ชีวิตสไตล์อีสานบ้านนา โดนๆ ที่ได้กลับมาบ้านเทื่อหนึ่งครับ ก็ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกินนี่แหละครับพี่น้อง ปลาก็เป็นปลาบ้านครับพี่น้อง ปลาบ้าน ใส่น้ำปลา ผมสิใส่กะเอาดอกครับเนาะ จักสอง เป็นรวมกันเป็นหนึ่งทัพพีแหละครับเนาะ ใส่ไปโลดครับ อีสานบ้านเฮานี่แนวอยู่แนวกิน ผงชูรสก็ใส่ไป เลือกแล้วแต่เฮาที่ตามใจชอบครับ ว่าเฮาสิใส่ปริมาณส่ำใด เฮากะเบิ่งแนวกินเฮานำครับ กะเบิ่งเนื้อปลาเนื้อผักนำเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง พุ้นไอครับ โอ้ย กลิ่นอายความหอมครับ ใบผักอีตู่ ต้นบักหอม เตะดังเตะจมูกไปหน่อยครับ หอม พุ้นน่ะ เป็นตากินบ่ครับพี่น้อง อ่อมปลา โอ้ย สไตล์อีสานบ้านนาครับเนาะ บ้านนี้อีสานแท้ๆ บ้านนาแท้ๆ ครับพี่น้อง ปิดฝาหม้อไว้พุ้นน่ะ ขนาดเตายังใส่ฟืนเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ แต่ว่าฝาหม้อข้อยก็สิเพื่อชีวิตจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าหัวเราะเด้อครับพี่น้อง หม้อหมู่นั่นล่ะครับพี่น้อง สไตล์อีสานบ้านนาเลยครับ โอ้ย อ่อมปลาไหล อ่อมปลาคอใส่กันพี่น้อง บัดนี้ รวมความหอม รวมความแซ่บครับพี่น้อง เทิงผักอีตู่ เทิงผักหอม เทิงหัวตะไคร้ ตำใส่กันกับพริกแห้งพี่น้อง มันบ่แซ่บตอนนี้ มันสิไปแซ่บยามใดพี่น้อง บัดนี้ครับ หังอยู่บ้านอีสานบ้านเฮาครับ มา บัดนี้จัดไป ข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อยครับ หมกปลาอ่อมปลาแซ่บๆ มาเด้อ